เสียงนกร้องแปลกๆครับท่าน
เงียบไว้ ส่งเสียง
ไหนครับท่าน
มามามา
ทุกคนเหมือนท่านบอกท่านเจอทุกคน ท่านระวังท่านระวังนะครับ ผมยังต้องอยู่ใกล้พรานหาญแบบติดๆนะไม่กล้าทิ้งห่างเกิน เฮ้ย
เจออะไรไหม
ไหนครับท่าน ท่านเจออะไรครับ อะไรวะ เอ้า ทุกคน ท่านครับ ท่านน้องชายผมท่านอะไรไงท่าน
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมจำได้ว่าเป็นน้องชายผมท่าน
เจ้า
เล็กมาได้ไงมึงรู้ได้ไงกูอยู่นี่ เฮ้ยพี่แรงเยอะวะ เฮ้ยท่านระวังท่านท่านระวังท่าน ท่าน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและตอนนี้ผมก็อยู่กับพรานหาญจากเมืองลับแลพี่ซึ่งหลายๆคนก็รู้จักละว่าพรานหาญเป็นใคร ท่าน เป็นพรานที่ล่าสมิง ทุกคนได้รับคำสั่งมาจากเมืองลับแลจากพระราชาเมืองลับแลว่าให้ตามล่าพวกสมิงที่มันหนีมาที่นี่ ทุกคน สมิงเมืองลับแลน่ากลัวกว่าสมิงบ้านเราเยอะนะคนเขาว่าฤทธิ์เดชมันมากกว่าพี่ พรานหาญ พาผมมา วันนี้ซึ่งผมก็อยากจะมามากๆมาเรียนรู้วิชากับท่านด้วยในการป้องกันตัวจากสมิงแล้วก็วิธีต่อสู้กับพวกสมิงต่อกรกับมันว่าควรใช้วิธีไหน เหมือนท่านกำลัง นั่งทำพิธีแบบสัมผัสอยู่ว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า พรานหาญ ท่านกำลังทำพิธีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าจะส่งเสียงดัง
คน ท่านกำลังนั่งสัมผัสอยู่ว่ามีพวกสมิงอ่ะ
บริเวณนี้แหละ
ใช่ไหมครับท่าน
ใช่แต่ก็ยังไม่เจอตัวมัน
ทน ท่าน confirm อะว่าสมิง จากเมืองลับแลมันกำลัง อยู่แถวนี้ซึ่งยังไม่เจอ ท่านได้ยินเสียงไหมครับ
ยิน นั่นแหละ
เสียงมันมีอะไรขยับเขยื้อนในป่า โอเคพี่พรานหาญจะพาผมเดินตามหาในป่านี้นะท่านมั่นใจว่าสมิงมันอยู่แถวนี้ ท่านบอกว่า พยายามอย่าเดินห่างกันแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรให้บอกพรานหาญอย่าไปอย่าคิดไปเองอย่าเดินตามเสียง
เจ้าจะแตกตื่นกับสิ่งที่เจ้าเห็นและได้ยิน
ได้ครับท่านโอเคไปให้พี่ฝากพี่ ชมคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ภาวนาให้ผมกับพรานหาญปลอดภัยทุกคนนะ โอเค เดินทางไปตามล่าไอ้พวกสมิงจากเมืองลับแลกัน ไม่รู้ว่ามันอยู่แถวนี้กี่ตัวยังไงแต่วันนี้เราต้องเจอมันให้ได้พี่ไปทุกคนเดินทางครับผม let's go
มาตามข้ามา
ท่านบอกว่าให้เดินตามหลังพรานหารทุกคนนะ นี่คือ
สัมผัสได้
ใช้ จิตสัมผัสว่ามันอยู่แถวนี้ทุกคน ผมก็เดินตามหลังพรานหารนี่คือต้องมีหนังกระติกอาคมติดตัวนะ ป้องกันตัวเองแล้วก็ พรานหารก็ จะคอยดูรอบๆให้ผมด้วย มันอยู่ป่าลึกจริงนะทุกคนนะ มันเป็นภูเขาอีกฟากหนึ่ง เสียงนกร้องแปลกๆครับท่าน
เงียบไว้ ส่งเสียง มาตรงนี้ เสียงอะไรอย่าแตกตื่นเด็ดขาด
ครับท่าน ท่านบอกว่าได้ยินเสียงอะไรจะแตกตื่น พรานหาในมือมีเป็น เหมือนเป็นเถาวัลย์อาคมนะแกใช้ ในการรัดคอพวกสมิงถ้ามัน ให้มันดิ้นไม่ออกให้มันโดนอาคมจากเถาวัลย์ทุกคน ป่าชื้นมากฝนเพิ่งตกไป
ได้ยินอะไรบางอย่าง
ครับท่าน
ฉันชอบแปลงกาย มันเป็นคนที่พวกเจ้ารู้จักเจ้าอย่าหลงเชื่อเด็ดขาด
ครับพรานหารบอกว่าระวังจะแปลงกายมาเป็นรูปแบบต่างๆคนที่ใกล้ตัวเรา
ไอ้ตัวนี้ ฤทธิ์มันเยอะกว่าตัวอื่นๆ
คนที่เรารู้จัก ครับท่าน
มาตามข้ามา ได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินครับท่านเสียงชัดมาก
นั่นแหละ เจ้าจะอยู่ห่างข้าเด็ดขาด
ครับท่าน เสียงแบบลั่นป่าทุกคน ไม่ใช่แค่ผมที่ได้ยินนะพรานหารก็ได้ยิน
อยู่นั่นข้าเจอแล้ว
ไหนครับท่าน
มา
ทุกคนเหมือนท่านของท่านเจอทุกคน ท่านระวังนะครับ ผมจะต้องอยู่ใกล้พรานหาญแบบติดๆนะไม่กล้าทิ้งห่างเกิน
เฮ้ย
ไป
มึงคิดว่ากูโง่เหรอ
ท่านมันพรางตัวแล้วครับท่าน
มันจะหลอกล่อให้เราเข้าไปในที่ของมัน
ใจผมเต้นเลย
ฤทธิ์มันเยอะไอ้ตัวนี้
ตอนนี้ใจเต้นแรงมาก ต้องพยายามตั้งสมาธิให้ดีทุกคนไม่ให้วอกแวกกันไป พันหาระวังนะฮะ ผมดูหลังให้พันหานะครับ
ระวังตัวไว้
ครับท่าน
มันเข้ามาตลบหลังพวกแก
ระวังระวังครับ
จะถึงที่ของพวกมันแล้ว
อยู่แถวนี้นะครับท่าน
ใช่
ครับท่าน ท่านเสียงมันตะโกนร้องท่าน
เสียงอีกแล้ว มันอยู่นั่น
ไหนครับท่าน ท่าน เจอท่านเจอ
หลอกล่อเรา ให้เราวิ่ง
ท่านข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าครับท่าน
ให้เราเลื่อย ใช่ รอบนี้แหละมันจะวิ่งไปวิ่งมา
ท่านจะจับไปหรือจับตายครับถ้าเจอมัน
ถ้ามันขัดขืน เราจับตายสถานเดียว ถ้ามันยอมกลับไปกับข้าที่เมือง ข้าจะไว้ชีวิตพวกมัน
ให้มันรับใช้กรรมที่ดวงลับแลต่อใช่ไหมครับ
ใช่ ขังพวกมันไว้
นี่มันป่าแล้วเนี่ยทุกคนมันป่าอาถรรพ์เลย ทวงทวันเยอะแยะหมดเลยทุกคนนะ
เราอย่าห่างข้าเด็ดขาด
ครับท่านผมพยายามอยู่ติดๆตลอดเวลาครับท่าน มันกำลังใช้สมาธิทุกคนผมไม่กล้ารบกวนบ่อยนะพยายามเสียงเบาที่สุด
เข้ามา ตามเข้ามา
ท่านมันผมได้ยินเสียงคนเรียกชื่อผมครับท่าน ท่านได้ยินไหมเหมือนใครเรียกชื่อผมครับท่านว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตามเข้ามา
เฮ้ยพี่ท่านได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
เสียงเหมือนใครเรียกชื่อผมครับท่าน เฮ้ย
เจออะไรไหม
ไหนครับท่าน ท่านเจออะไรครับ อะไรวะ เอ้า ทุกคน ท่านครับ ท่านน้องชายผมท่านอะไรไงท่าน
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมจำได้ว่าเป็นน้องชายผมท่าน
เจ้า
เล็กมาได้ไงมึงรู้ได้ไงกูอยู่นี่
อย่าเข้าไป เดี๋ยวข้าจะจัดการน้องชายเจ้า
ท่านเป็นน้องชายผมไม่ใช่เหรอครับท่าน เฮ้ย
ชายเจ้า
เล็กมาได้ไงวะเล็กมึงมาใคร
เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าจะจัดการน้องชายเจ้า
ท่าน ใช่น้องชายผมไหม
กูขอกินน้ำหน่อย
ท่านครับมันขอกินน้ำครับท่านหิวน้ำบอก
เจ้าอย่าเชื่อมัน ข้าบอกแล้วไง ไอ้ตัวพวกนี้ฤทธิ์มันเยอะ
เฮ้ย เล็ก ถ้ามึงเป็นเล็กจริงพ่อแม่ชื่ออะไร
กูหิวน้ำ
พี่เอ้ยท่านครับในมือมีครับท่านในแขนมันมีอะไรเถอะท่านไม่ใช่น้องผมละผมรู้ว่าไม่ใช่น้องผมละ
กูหิวน้ำ ขอกิน
ท่องคาถาทุกคนไม่ใช่เล็กไม่ใช่เล็กทุกคนไม่ใช่เล็ก เป็นพวกสมิงแปลงกายพี่ใช่เลยในแขนก็มีอะไรพันอยู่ไม่รู้ทุกคนเจอปะ ในแขนมันมีอะไรพันอยู่ทุกคนเจอไหม ท่านมันท่องคาถาอยู่พี่
น้ำ
มึงเข้ามาดิมึงลองดีผ่านหันมึงเข้ามา
อยากจะลองดีกับกูใช่ไหม
โอ้จำกูไม่ได้เหรอ
มึงเข้ามา
อยากลองดีใช่ไหม
ท่านมันเข้ามาใกล้นะท่าน ท่านเข้ามาใกล้นะท่าน เชื่อแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่ แรงเยอะวะ จะหักกิ่งไม้มาทำไมเรา ท่านระวังท่านระวัง ผมท่านยิงตัวมันผมยิงตัวมันท่าน
อย่าไปไหน
โดน ท่านระวังท่านระวังท่าน
ลิ้นมันเยอะอย่า ทำลายมัน
ท่าน
ลิ้นมันเยอะ
ท่าน ท่าน
ข้าบอกเจ้าแล้ว
ท่านจัดการผมท่าน เชี่ยวเนี่ย เชี่ย ท่าน
ข้าบอกแล้วไง อย่าเผลอ
มันก็กัดผมท่านที่ผมสะบัดแขนทันก่อนท่าน
ข้าบอกแล้วไง ลิ้นมันเยอะ
ท่านเมื่อกี้คาถาเอาไม่อยู่ใช่ไหมครับท่าน
ไม่อยู่
งั้นต้องเดี๋ยวผมเราล่อมันออกมาได้ไหมท่าน
เจ้าไม่ต้อง
ไวมากพี่
แล้วมันจะทำร้ายเจ้า
เหมือนมันแบบแค่ รู้สึกว่าแค่ไม่ละแค่ละมันไงไม่
เจ้าเจอไหม
ระคายผิวหนังเลยท่าน
มันแกล้งล้มลงไปเพื่อเจ้าตายใจ
ใช่ครับท่านแล้วก็ลอยเราเข้าไปหามันแล้วมันก็ ตะครุบขึ้นมาเลยทุกคนไม่ใช่น้องผมนะทุกคนนะมันแปลงกายเป็นไอ้เล็กทุกคน เหมือนมากนะเหมือนทุกอย่างจริงทุกคน มันแปลงกายเป็นน้องชายผมเพื่อให้ผมตายใจ
ตามมาทางนี้
พระหันพูดจริงนะมันพยายามแปลงกายให้คนแบบรู้จักเรามันรู้จักเราพี่ ท่านระวังท่านมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
แม้แต่ตะวันอาคมยังเอามันไม่อยู่
ใช่ครับ
ข้าได้กินมันแล้ว
ท่านมันได้กลิ่นมันอยู่แถวนี้ทุกคน
อยากจะลองดีกับกูมากใช่ไหม มึงจะยอมกลับไปกับกู หรือต้องให้กูฆ่าพวกมึง
ท่านระวังท่านท่านระวังครับท่าน
มึงออกมา
เฮ้ยท่านระวังท่านท่านระวังท่าน ท่านไอ้เชี่ยไอ้ท่านระวัง ท่านระวังนี่วะ เชี่ยไววะเออท่านไปทางหน้าท่านไปทางหน้าเราท่าน ท่านไปทางหน้าท่าน
จะลองดีกับกูมาก
มาเนี่ยวะ เออนี่วะ
นี่ มันเข้าที่ข้ามันไม่เข้าที่เอง
มันกระโดดมาเลยทุกคนมันกระโดดมาเลยพี่ ผมขอวางกล้องก่อนพี่เพื่อดูก่อนนะมันโผล่ทางไหนเมื่อกี้ ท่านเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
ท่านครับท่านเจ็บไหมท่าน
เข้าที่หลังข้า
ท่านเจ็บไหมครับท่าน
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันกระโดดมาจะงับหลังจะงับแขนท่านเหมือนกันแต่ว่า ท่านปัดมันไปทันก่อนนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าในมือเป็นอะไรกันแน่ทุกคนที่มันเอามาพันไว้เหมือนเป็นเถาวัลย์สักอย่างเลยพี่ มันพันแขนไว้ทุกคน
มือมัน เก็บไว้ ป้องกันตัวมัน
มันก็มีอาคมครับท่าน เนี่ยวะ มันไวมากเลยพี่ มันไวจริงนะ
เจ้าอย่าห่างข้า
ครับท่านครับ
อย่าห่างข้าเด็ดขาด ออกมา
เสียงมันคำรามท่าน พันหันแย่ขนาดนี้ทุกคนถ้าเป็นผมผมไม่น่ารอดนะ มันเล่นพันหันแบบมันวิ่งมาวิ่งเข้าแล้ววิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อแบบให้พันหันตามมันไม่ทันทุกคน
มันจะลองดีกับข้าไง
ถ้าอย่างนี้เราต้องแก้ต้องรับมือนะท่านเราล่อไหมแล้วไม่ออกมาแทนไม่ต้องตามหามัน เรานั่งล่อไหมท่าน
ไอตัวนี้มันรู้เยอะ มันไม่ยอมออกมาง่ายๆ
ใช่ครับผมว่ามันรู้ว่าเราจะ ยังไงอะไหนครับท่าน ท่านอยู่นี่ครับท่าน
มันไปก่อนเจ้าไม่ต้องตามมันมันจะหลอกเจ้า
คนนี้อยู่นี่ทุกคนมาทำตัวเป็นเสือจริงนะทุกคนดิ พวกสมิงนะทุกคน
มันหิว แต่มันก็ มาหาเราเอง
มึงนี่ทำได้เนียนมากมึงเป็นตัวน้องกูได้ไอ้ควาย ท่านทำไงดีท่าน มันรู้ว่าเรามาตามล่ามันแล้ว
อยากจะลองดีกับกูไหมพวกสมิง
ท่านเรามีของแบบเด็ดๆเลยครับท่านจัดหนักเลยครับท่าน มา พี่มันคลั่งพี่มันคลั่งจริงนะพี่
เจ้าไม่ต้องตามข้ามา
ท่านเท่าไหร่ครับท่าน
ข้ามีวิชาจัดการมัน
ท่านมาจะจัดเองท่าน
เข้ามา เข้ามา จะไล่มนต์คาถาใส่มึง
ที่มือมีอะไรสักอย่างเถาวัลย์ท่านบอกเป็น เครื่องรางที่ป้องกันตัวมัน ท่านบอกขอคุยดีไม่คุยนะขอครับจับเขามือดีท่านระวังครับท่านท่านระวังท่านท่านระวังครับ ท่าน
จะลองดีกูใช่ไหม
เฮ้ย
แรงมันเยอะ
ไปหลังเยอะจริงครับท่านท่านระวังมันกัดท่านระวังมันกัด
แรงวันอยู่
เฮ้ย มันขอวางกล้องทุกคน ท่านล็อกคอมันล็อกคอแล้วท่าน ท่านล็อกคอมันแล้วท่าน ท่าน
เจ้าเป็นไรไหม
เอามีดอาคมมีดอาคมฟันเลยท่านมีดอาคมฟันเลย เอามีดอาคมฟัน ท่านมีดอาคมท่านเอาฟันเลยครับท่าน ฟันเลย
มันไม่เข้า
ท่านใช้อาคมก่อนท่านใช้อาคมแล้วก็ฟันเลยท่าน ท่านแรงมันเยอะท่าน ท่านหมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์แล้ว
หมดเลยแล้ว
หมดฤทธิ์แล้ว ท่านหมดฤทธิ์แล้วท่านมันหมดฤทธิ์แล้ว ท่านมันนิ่งแล้วท่านมันนิ่งแล้ว ท่านมันหมดฤทธิ์ท่าน
ไล่มนต์คาถาใส่มันอีกรอบ
นี่แรงมันเยอะมากพี่ อ๋อท่านมีน้ำมนต์พี่ท่านมีน้ำมนต์น้ำมนต์ปลุกเสกพี่ ท่านระวังท่านท่านระวังครับ ท่านระวังท่าน ท่านทำไมไม่แปลงกายเป็นตัว เป็นตัวเองอะท่านทำไมถึงเป็นร่างกายน้องผมอยู่อะ มันปลอมตัวเนียนมากนะท่าน
ออกมาจากตัวกู
ท่านใช้น้ำมนต์พี่
กูร้อน
เสียงก็รู้เสียงไม่ใช่เล็กทุกคนนะเสียงมัน เป็นพวกกับสมิง แค่แปลงกายพี่มันไม่แปลงกลับเป็นร่างเดิมวะ อยากเห็นร่างเดิมมันมากเลยพี่ ท่านโดนน้ำมนต์แล้วโดนน้ำมนต์แล้วโดนน้ำมนต์แล้วน้ำมนต์ท่านนี้ท่านจะเอาไงท่านจะจับไปเมืองลับแลหรือว่า จัดการนี่ครับ
จับไปเมืองลับแลก่อน
ท่านจะอยู่เหรอท่านมันจะ ไม่หนีก่อนแล้วท่าน
หนีไม่ได้แล้ว
ท่านแน่ใจนะท่าน
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะไล่มนต์คาถา ควบคุมตัวมัน
ผมไม่ได้ไปกับท่านนะท่านได้กลับไปเมืองลับแลเอาตัวมันกลับไปรับโทษต่อ ท่านผมว่าไม่ชัวร์ท่านผมว่าปิดชีพดีกว่าท่าน มันเป็นสมิง
จับมันได้ อย่าเพิ่งปิดชีพมัน
มันต้องมีตัวอื่นอีกใช่ไหมครับจะไปไถ่ความจริงกับมันใช่ไหมท่านจะรีดความจริงออกมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ท่านบอกให้จะรีดความจริงมันก่อน
ใหญ่กว่านี้
ท่านจะ เฮ้ย
ไป
ท่านเอาเถาวัลย์ในแขนออกไปได้ไหมท่านให้มันไม่มีของอยู่ตัวท่าน ในแขนมันนะในแขนมันที่มีเถาวัลย์นะครับท่าน
ทำพิธีกับมันก่อนถึงจะออกได้
อ๋อ ทุกคนมันเก่งแขนมากเลย มือไม้มันแข็งเหมือนพวกสัตว์เลยทุกคนนะ มันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ทุกคนเพราะว่าเถาวัลย์ อาคมมาคุมตัวอยู่นะทั้งร่างกายทุกคนใช่ไหม มันปลอมตัวเนียนมากนะ ท่านบอกอย่าไปหลงเชื่อมันน้องชายมึงอยู่บ้านตรงนี้ มันแปลงใจเอ้ยท่านเอาออกท่านเถาวัลย์เอาจากแขนทุกคน อุ้ยหักเลยทุกคนหักได้เลยทุกคนเวลาเอาของอาคมใส่มันทุกคน ท่านระวังท่านระวังท่านระวังครับ ท่านระวังครับท่าน ผมไม่กล้าไปยุ่งมากเลยกลัวของจะเข้าตัวผมนะ โอเคทุกคนผมไม่รู้ท่านจะเอาไงต่อแต่ว่าผมคิดว่ามันก็คงไม่รอดอะ ไม่แน่ท่านอาจจะปิดชีพมันก็ได้ทุกคน ถ้ามันยังรั้นถ้ามันดื้ออย่างนี้ถ้ามันไม่เชื่อฟัง ยังไงก็
วันของมึงมันทำอะไรพวกกูไม่ได้ วิชามึงยังต่ำเกินไป มึงอย่าคิดมาลองดีกับกู
โอเคท่านให้ผมช่วยท่านก่อนได้ไหม ให้ผมช่วยท่านจับตัวไปที่เมืองลับแลก่อนได้ไหมครับ
เจ้าจะไปกับข้าไหม
ผมอยากไปช่วยท่านเหมือนกันครับท่าน
งั้นเจ้าก็ตามข้ามา
ได้ครับผมไปช่วยท่านดีกว่าทุกคนเพื่อความปลอดภัยผมเป็นห่วงนะทุกคนนะไป แต่ระหว่างทางมันยังรั้นมันอันนี้ผมก็คงต้องท่านก็คงต้องปิดชีพนะท่านบอกเงี้ยไปท่าน